ครับเรามาอัปเดตแตงโม หนึ่งเกือบจะหนึ่งเดือนครับแตงโมอินทรีย์ เกือบจะหนึ่งเดือน นี่เกือบ หยอด หยอดเมล็ดประมาณวันที่วันที่สาม ครับผมวันที่สองถึงวันที่สามสองวัน แปลงนี้เป็นวันวันที่สาม แปลงฝั่งนู้นเป็นวันที่สอง วันนี้วันที่หนึ่งครับ ก็ ต้นที่เอามาซ่อม อ่า นี่ก็ต้นที่มันงอก ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับใบจะหงิกไร่นี้ เริ่มทอดยอดนะครับผม จะเห็นครับผม ศัตรูที่รบกวน เยอะครับ ส่วนมากจะเป็นเพี้ยกับหนอน เต่าแตงใช้น้ำหมักไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ น้ำหมักและแมลง เต่าแตงนี่ไม่ค่อยมีปัญหาตอนเริ่มกล้า ที่มีปัญหาหลักก็คือ เพลี้ยครับ หนอนยังพอเดินบี้ได้ครับไม่ยากเท่าไหร่ แต่เป็นเพลี้ยนะครับ นี่เป็นขี้หนอนนะครับ หาดูนี่ฮะ หนอน เนี่ย ตัวดีครับ สังเกตง่ายๆครับ เขาจะขี้ออกมา แถวไหนมีขี้มันก็จะมีหนอน เนี่ยครับ บี้เลยครับบี้ทิ้งเลยง่ายสุด ถ้าเราทำไม่เยอะเราก็จะสามารถควบคุมมันได้ เนี่ยครับ เริ่มทอดยอดแปลงนี้ แปลงนี้ที่เห็นถึงริมสระ แปลงนี้ ผมจะใช้ตัดยอด แล้วก็เก็บแขนง ตัดยอดแล้วเก็บไว้สองแขนงเออเราเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอปุ๊บ ใบเขาจะห่อใบแล้วก็กิน นี่ ชุบ บี้ไปเลยครับสัตว์โลกน่ารัก ใช้ความขยันเดินทุกวันนะครับผม เดิน อย่างน้อยไม่ทั่วถึงเราก็จะได้ ก็ลดปริมาณนะฮะ ไอ้ที่ ยังไม่ไปไหนก็จะอยู่ที่นี่ อ่า แต่ที่พอไปได้ก็ไปละ อ่า แปลงนี้ ตัดแขนง ตัดยอดสิตัดยอดเมื่อวานครับผม ตัดยอดเมื่อวาน แขนงก็จะเริ่มออก เขาบอกว่าถ้าเราตัดยอด แล้วเหลือใบจริงเท่าไหร่แขนงก็จะมีจำนวนเท่านั้น แต่เราจะต้นหนึ่งเราจะเอาแค่สองแขนง อันนี้ ดูแขนงที่สมบูรณ์ ออกมาสองแขนงตรงนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ เราก็จะเด็ด อ่า ถ้าอ่อนๆเราเด็ดได้ครับผมอย่างนี้มันก็จะหักมันจะเป็นแผลน้อยมันจะไม่ช้ำแต่ให้แขนงใหญ่อย่างนี้ถ้าเราจะตัดเราต้องใช้กรรไกร ไม่งั้นมันจะช้ำครับผมช้ำแล้วอาจจะติดโรคได้ อ่านี่แล้วยอดที่เราตัด ก็สมบูรณ์จะแห้งๆต้นแข็งแรงสมบูรณ์ เราตัดยอดไปแล้ว แขนงก็จะออก ข้าวโพดหวานครับปลูกเป็นแนว แต่แนวนี้ไม่ขึ้นเลย ไม่มีน้ำ อ่านี่ก็ขึ้นเพิ่งขึ้นมาเพราะว่าเราหยอดทิ้งไว้ ฝนตกครับ ตกไม่เยอะตกได้สองวันละ เนี่ยครับเพี้ย เพี้ย มาเขาจะห่อใบนี่ฮะ ไม่ชัดไม่ชัด ไม่ชัดกล้องไม่ดี นะลักษณะของเพี้ยกินจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะห่อใบแล้วก็จะหยุดตัว ดูดใบเลี้ยง ของเพี้ยทั้งหนอนนะครับเนี่ย นี่ บี้ทิ้งไป ต้นที่รักษารอดนะฮะทั้งเพี้ยทั้งหนอนอาการจะเป็นแบบนี้ ไม่ตายก็เลี้ยง